และที่สำคัญ เอาใครไม่เอาใครเอาแม่ที่เป็นพระในบ้านที่ควรจะอยู่บนหิ้ง อยู่เหนือความขัดแย้งของลูกๆเป็นผู้ที่ประดุงความยุติธรรมให้กับลูกๆมาอยู่ฝั่งตัว เอาแม่ที่ควรจะเป็นพระในบ้าน ที่ควรจะเป็นผู้ประดุงความยุติธรรมให้แก่ลูกๆ เอามาอยู่ข้างตัวข้างตนและเป็นคนไปขีดเส้นใต้ ยืนยัน ว่าสิ่งนี้ตัวเองกระทำ สิ่งนี้พี่สาวกระทำและสิ่งนี้มีการรับปากมีการพูดคุยกันอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยการให้แม่มากลั่นตี ถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ พี่วีวีสวัสดีครับผม พฤติกรรมแบบนี้แม่ควรทำกับลูกคนหนึ่งหรือไม่ พฤติกรรมแบบนี้ แม่ที่เป็นพระในบ้านเป็นผู้ประดุงความยุติธรรมและเป็นผู้ปกครอง ลูก ควรจะทำแบบนี้หรือไม่
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
น้องแต่เข้าไปในช่องปุ๊บ สวัสดีน้องแต่ ข้อมูลของน้องแต่น่าเชื่อถือทั้งหมด แต่ก่อนก็เถียงนาแต่ก่อนก็ไฮไหลแต่ก่อนก็น้าแป้ง ตอนนี้น้องแต่ และที่สำคัญอะไรไม่อะไรคุณก็รู้ว่า ไอ้ไหลหรือว่าไอ้ชายน้อยหรือว่าไอ้แป้งเนี่ย ถ้ามันไม่อยากมีประเด็นอะไรมันจะไม่ไป แม่ทีไก่ตุ๋นหมูอ้วนสวัสดีครับ ถ้ามันไม่อยากมีประเด็นอะไรมันจะไม่ไปคุณจำได้ไหมสมัยที่เมื่อก่อนมันไปช่องพิตาแฟมิลี่ ไปปุ๊บเป็นประเด็น ไปช่อง พระผัก ไปปุ๊บเป็นประเด็น ไปช่อง ที่มี ก็คือหมายถึงว่า เหมือนกับ แม่ตาบอดของมันอะ แม่แมวตาบอดของมันจะลิงก์ข้อมูลมาบอกว่าต้องไปนะต้องไปนะต้องลงไปช่องนี้นะไปโชว์ตัวโชว์ตนหน่อยนะ คุณจำได้ไหมสมัยที่ไปขึ้นช่องแล้วก็อวยอาจารย์ให้อาจารย์สองตัวนั้นอวย เดี๋ยวนี้ก็เห็นไหมไปอีกเพราะว่าอะไรต้องการหาพวก เกี่ยวกับประเด็นเรื่องแพ้ ประเด็นเรื่องแพ้นี่ต้องการหาพวก เพราะว่า รู้แล้วว่า ตัวเอง น่าจะเดินเกมผิด รู้แล้วว่าตัวเองน่าจะเดินเกมผิด คิดว่าจะบีบคอเขา ประมาณเหมือนว่าลากเขามา ให้ไกล่เกลี่ยเจรจา ถ้าไม่อยากเป็นความขึ้นโรงเป็นความเป็นศาลกัน จ่ายซะนะ ไม่รู้ตกลงอะไรกันไว้ แต่ควรจะจ่ายซะนะ และที่สำคัญ เอาใครไม่เอาใคร เอาแม่ที่เป็นพระในบ้านที่ควรจะอยู่บนหิ้ง อยู่เหนือความขัดแย้งของลูกๆ เป็นผู้ที่ประดุงความยุติธรรมให้กับลูกๆ มาอยู่ฝั่งตัว เอาแม่ที่ควรจะเป็นพระในบ้าน ที่ควรจะเป็นผู้ประดุงความยุติธรรมให้แก่ลูกๆ เอามาอยู่ข้างตัวข้างตน และเป็นคนไปขีดเส้นใต้ ยืนยัน ว่าสิ่งนี้ตัวเองกระทำ สิ่งนี้พี่สาวกระทำ และสิ่งนี้มีการรับปากมีการพูดคุยกันอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น โดยการให้แม่มากลั่นตี ถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ พี่วีวีสวัสดีครับผม พฤติกรรมแบบนี้แม่ควรทำกับลูกคนหนึ่งหรือไม่ พฤติกรรมแบบนี้ แม่ที่เป็นพระในบ้านเป็นผู้ประดุงความยุติธรรมและเป็นผู้ปกครอง ลูก ควรจะทำแบบนี้หรือไม่ ให้ทุกคนไปคิด ว่าแต่เป็นแม่ของเรา เราจะรับได้ไหม เป็นแม่ของเราเราจะรับได้ไหม ถ้าพฤติกรรมและการกระทำของคนที่เป็นบุปการีหรือว่าเป็นแม่ของเราเอง มันเอียง มันเอ็น มันพลิกตะแคง จนล้มไปอีกข้างหนึ่ง มันสมควรหรือไม่ หนึ่งไม่ได้กล่าวหา แต่หนึ่งถามว่ามันสมควรแบบนั้นหรือแล้วหรือ มันสมควรจะทำแบบนี้แล้วหรือคนที่เป็นแม่ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะประดุงความยุติธรรมและคุณเป็นผู้ปกครองที่สามารถปกครองผู้อยู่ใต้ปกครองของคุณได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไม่จำเป็นจะต้องขึ้นโรงพักด้วยซ้ำคุณสามารถไกล่เกลี่ยเจรจากันอยู่ที่บ้านได้ ถ้าคุณให้ความเป็นธรรม กับทุกคนอยู่ในบ้านได้ คุณ ให้ความถูกต้อง ความยุติธรรมกับทุกคนโดยเท่าเทียมกันได้ บางคนจะบอกว่าไม่มีแม่คนไหนจะรักลูกเท่ากันหรอก นิ้วมือนิ้วเท้ายังยาวไม่เท่ากันเหมือนที่ท่านอาจารย์สมเกียรติพูดก็ถูกต้องแต่ว่ามันควรจะไม่พลิกหน้ามือเป็นหลังเท้า มันควรจะไม่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าถูกต้องไหมความถูกต้องมันต้องอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ความเสมอภาคมันต้องอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ไม่ใช่คนหนึ่งอยู่บนหิ้งคนหนึ่งอยู่ ใต้ถุน สงสารแม่น้ำเกลืออีกไหมพี่วีวีก็ไม่รู้นะ คุณณัฐฐาแฟมิลี่สวัสดีครับผมคุณรุ่งทิพย์สวัสดีครับผม คงไม่แล้วมั้ง เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณตา ถ้ามีปัญหาคุณตาเดี๋ยวก็น้ำเกลือเข้าน้ำเกลือเข้าน้ำเกลือ แต่รู้สึกว่า2-3 เดือนจะเข้าน้ำเกลือครั้งนึงน่ะเป็นการแบบฉีดยาบำรุงอ่ะ น่าจะเป็น คุณหมอพี่หมอตุ้ยอ่ะน่าจะเป็นผู้ดูแลอยู่ส่วนมากอ่ะพี่หมอตุ้ยจะแบบจะรู้เลยว่าคนนี้ควรได้ยาบำรุงคนนี้ควรได้อันนั้นอันนี้พี่หมอตุ้ยดูแลดีดีนะพี่หมอตุ้ยเราเรียกหมอตุ้ยแต่จริงๆแล้วพี่ก็เป็นพยาบาลอ่ะ ดูแลดีดี น่ารักด้วยพี่หมอตุ้ยอ่ะ น่าจะเป็นผู้ดูแลอยู่เรื่องปัญหาสุขภาพของคนในหมู่บ้านในชุมชนนั้นนะ เรื่องแพะ ที่เรารู้เราเห็นมา มันมีการบอกว่าฝากขายมั่ง ขายขาดบ้าง ฝากเลี้ยงบ้าง ฝากขายขายขาดฝากเลี้ยง ฟังคนโน้นก็อย่างโน้นฟังคนนี้ก็อย่างนี้ฟังคนนั้นก็อย่างนั้น แต่ที่เราเห็น ก็ตอนนั้นก็ร่วมมือร่วมใจกัน เลี้ยงไม่ได้ ชายน้อยชายน้อยเลี้ยงไม่ได้ เป็นภูมิแพ้ เลี้ยงมาแค่ 5-6 เดือนจะตาย มึงเอาไปเลี้ยงให้กูหน่อย ชายน้อย ขายได้เท่าไหร่แล้วแต่จะให้ พอเขาเอาไป ไม่ถูกใจกัน นั่งทวง 70,000 ทุกวัน แพะกูอยู่ไหนแพะกูอยู่ไหน แต่ไม่เคยมีกระจิตกระใจจะบอกว่าเฮ้ย วันนี้กูไปซื้ออาหารมา วันนี้กูไปซื้อยามา เอาไปฉีดยาแพ้กูหน่อยสิ กูไปซื้ออาหารมาเอาไปแพ้กูกินหน่อยสิ ไม่เห็นเคยพูด แต่ถามแต่ว่า70,000แพะกูอยู่ไหน70,000แพะกูอยู่ไหน พอก็บอกว่าเขาขายไปแล้วคราวนี้เป็นไง วิ่ง หอบแม่หอบพี่วิ่งไปดูแพะกัน วิ่งไปดูคอกกัน สุดท้าย ขึ้นไปร้องแร่แหกกระเชอกันที่โรงพัก คนที่ออกมาพูดนะไม่ว่าหวีหรือว่าใครที่ออกมาพูดเรื่องในโรงพักนะ มึงไม่รู้ดีเท่ากับคนที่อยู่ตรงนั้น คนที่รู้ดีคือคนที่ไปเป็นทนายตรงนั้น คนที่ไปไกล่เกลี่ยเจรจาตรงนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนกลางที่นั่งไกล่เกลี่ยเจรจาตรงนั้น คุณณัฐคอนรี ที่จะมาบอก ใครนะ อีหวีกองกอบอกว่าไงออกมาบอกว่าโอ้โห ออกมาด่าแม่ออกมาด่ายายว่าโชว์กล้ามดากอย่างโน้นโชว์กล้ามดากอย่างนี้ แล้วรู้หรือเปล่า ว่าตรงนั้นก็พูดอะไรกัน เพราะถ้ามึงบอกว่าอุ้ยข้อมูลของอีสายเนี่ย ข้อมูลของอีสาย ที่เป็นพี่ของไอ้ชายน้อย ที่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้น และออกมาทำคลิป2คลิป3คลิปเนี่ยข้อมูลของอีสายน่าเชื่อถือมากที่สุด ข้อมูลของอีสายน่าเชื่อถือมากที่สุด กูเข้าไปฟังปุ๊บกูออกมาปุ๊บสมองกูโล่งเลยโล่งเลย สมองกูนี่โล่งเลย ออกมาปุ๊บ กูตกใจว่าทำไมสมองกูโล่งวะ คือ ไม่ได้อะไรบำรุงสมองกูเลย พากูโง่ไปเลย คือหมื่นวิวที่ได้เนี่ย สมองโล่งกันไปเป็นแถบๆเลยรอยหยัก ตึงเป๊ะ รอยหยักในสมองที่เคยมีรอยหยักอยู่เนี่ยกลายเป็นเส้นตรงหมดเลย เมื่อก่อนรอยหยักยังตึงดิ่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 งเหมือนที่ประจร แต่พอเข้าได้ไปฟังคลิปของอีสายปุ๊บเป็นไง รอยหยักที่เคยตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่งดึงตึงเป๊ะเลยเป็นเส้นตรงหมดเลย อันนี้กูไม่รู้นะกูไม่ได้เรียนกฎหมายมาอันนี้กูไม่รู้นะ อันนี้กูด่าถ้ากูด่ากูต้องได้คดีแล้วถ้ากูด่ากูต้องได้คดีแล้ว ทนายไม่สม ทำตัวไม่สมศักดิ์ศรีทนายทำตัวไม่เหมาะสม คุณกิ่งพิสาท่าฟ้าสวัสดีครับ ทนายทำตัวไม่เหมาะสมทนายทำตัวไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น อันนี้กูไม่รู้นะกูไม่เรียนกฎหมายมาแต่พูด อันนี้มันเหมือนการเอารถเข้าโชว์รูม บอกว่า แพะมีค่าสึกหรอด้วยเอาแพะไปเปรียบเทียบกับโชว์รูมรถ หมดอาชีพแล้ว นั่นแหละ ถ้ามีค่าสึกหรอนู่นนี่นั่นมึงขายรถไถไปเนี่ย ทำไมมึงไม่ต้องไปดูเรื่องว่ารถไถมึงควรจะถ่ายน้ำมันนู่นนี่นั่นเมื่อไหร่ กูก็เลยบอก พอมาฟังอีหวี ไม่แปลกใจเลย ที่อีสายมันเลือกเป็นเมียผู้ช่วย เพราะอีสายนี่มันฉลาด มันเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นข้อมูลของอีสายน่าเชื่อถือที่สุดอีสายนี่เป็นคนฉลาดเลือกผู้ช่วยเป็นผัว อ้าวแล้วก่อนหน้านี้อ่ะ ค่อยฟังแล้วงงคือกันเข้าโชว์รูมไปอีกพี่เอเชียสวัสดีครับผม คุณซาร่าสิริการสวัสดีนะครับ พาเข้าโชว์รูมไป แต่ที่น่าตกใจคือใครอ่ะ น่าตกใจคือคนอย่างอีวีนะกองโกเนี่ยมานั่งเชียร์บอกว่า อีสายนี่คือคนที่ฉลาดและข้อมูลของอีสายน่าเชื่อถือที่สุด แทนที่จะบอกว่าต้องรับฟัง ทุกคน เพราะทุกคนอยู่ในนั้น ข้อมูลของทนายไม่น่าเชื่อถือ ข้อมูลของพี่ทนายสมเกียรติไม่น่าเชื่อถือ แล้วลองถามพัชรมนหรือยัง ชมว่าสุภาพด้วยโอ้ยสุดเลย สุภาพสุด พอขึ้นต้นด้วยสวัสดีท่านผู้ชม ช่องน้าสายกดกอด ประโยคต่อมาจะต้องพูดว่าอะไร อีเหลืองอีปอบ กูอยากให้มึงอยู่ตรงนั้นกูอยากให้มึงได้ยินด้วยหูตัวเอง คุณเกรนนี่สเตชันสวัสดีครับผม นี่แหละคนสุภาพนะ คนเรียบร้อยสุดฉลาดสุด ของอีวีเขาล่ะ ก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าอะไรตอนนี้เนี่ยอีวีมันจะต้องไปยกยอช่องนู้นยกยอช่องนี้ยกยอช่องนั้น เพื่ออะไร สารสัมพันธ์ ดึง FC ขอบคุณครับพี่สมชายครับผม เดินทางปลอดภัยนะฮะ สารสัมพันธ์ดึง FC ไปช่องที่ไม่เคยไปมาก่อนในชีวิต ช่องไหน ช่องที่อยู่อังกฤษ FC ช่องนี้พูดดีนะ ต้องบอก FC เลยว่าช่องนี้พูดดีนะ ไปฟังหน่อยสิ อีคนที่อยู่อังกฤษนั่นน่ะ ลาก FC ไป ก็เนี่ย สายฉลาดสุด สายดีสุดสายสุภาพสุด ทั้งที่พอกูเข้าไปฟังสมองกูโล่งเลย จะเข้าไปเพิ่มเติมระยักกลับออกมาสมองกูดิ่งเลย สมองกูดิ่งเลย แต่วีบอกว่า สายนี้คือข้อมูลน่าเชื่อถือสุดแล้ว ตำรวจไม่ต้อง ตำรวจเป็นคนกลางไม่ต้องเดี๋ยวนี้ ทุกโรงพักเขาจะมีกล้อง ก็ถูก แต่ในเบื้องต้นควรฟังทุกคนก่อนไหม ถ้าทุกคนพูดไม่ตรงกันค่อยเอากล้องมายืนยัน ก็อย่างนี้ไง ก็อย่างที่เห็นนี่ไง ก็ตอนแรกบอกว่าด่ากันว่าสักพักบอกว่าไม่ด่ากัน พอสักพักบอกว่ามีการโชว์กล้ามดากสักพักคนนู้นก็บอกว่าชี้หน้าคนนี้คนนี้บอกว่าชี้หน้าคนนั้นคนนั้นขึ้นเสียงคนนี้ขึ้นเสียง แต่มึง ขีดเส้นใต้แล้วว่าข้อมูลของตายน่า ข้อมูลของอีสายน่าเชื่อถือที่สุด ทำไมผู้สูญเสียต้องไปเลือกเอาทนายโซเชียล ทำไมต้องไปเลือกเอาทนายโซเชียลที่มีช่องอย่าลืมว่าคุณยายไม่มีช่องคุณยายไม่มีทางตอบโต้ มันหาว่าคุณยายโชว์ข้ามตาคุณยายจะไม่มีช่องทางตอบโต้ ลูกมีทั้งสองช่อง ไม่เคยเห็นเหรอ เวลาคุณยายฝากคนโน้นฝากคนนี้ฝากถึงคนนั้นฝากถึงคนนั้น ไปกระชากผัวต่อหน้าไลฟ์ ไม่เคยเห็นเหรอ ถามคำเดียว ว่าคุณมึงอีหวีไม่เคยเห็นเหรอ คุณมึงอีหวีไม่เคยเห็นเวลาคุณยายมานั่งฝากคนโน้นฝากคนนี้เหรอ ฝากบอกคนนั้นฝากบอกคนนี้ฝากบอกลูกสาวคนนั้นฝากบอกป้าคนนั้น ไม่มีช่องทางเหรอ แล้วลูกมีทั้งสองช่องที่อยู่ใกล้ตัวน่ะนะ ลูกมีสองช่องที่อยู่ใกล้ตัวน่ะ หรือว่าถ้าจะไปฝากกับลูกอะไรอย่างเงี้ยต้องจ่ายค่า ลงคลิป ต้องจ่ายค่าฝากข้อมูล มาแม่ลูกหลามาแม่ ซอยแม่แน่ แม่สิฝากข้อความน้ำเพลิน แต่อาจารย์ทนายเนี่ย ไม่บ่มักได้ล่ะ ต้องจ่ายจักบาท แม่สิฝากข้อความถึงเปิ้นเนี่ย แม่บ่มัก เปิ้นเว้าจังซี่แม่บ่มักเด้อ บักหลามาแม่ลงคลิปให้แม่จี พี่พีเคนอร์เวย์สวัสดีครับผม บักหลามาแม่มาแม่มา ซอยแม่แน่ ต้องจ้างไหม ต้องจ่ายค่าลงคลิปในช่องของลูกชายลูกสาวไหม เพราะอคติ เพราะอยากจะตอบโต้ เพราะอยากจะมาสร้างภาพ เอาจริงๆ เอาจริงๆนะหวีนะ อย่ามาสร้างภาพว่าทำเพื่อสังคมปกป้องบุปการีพระในบ้านเลย อย่ามาสร้างภาพ ถ้ามึงสร้างภาพมึงจะไม่ด่าป้ายาน ถ้ามึง จิตใจมึงอะออกมาจากใจอะ ไม่ต้องการจะทำคอนเทนต์เพื่อมีความสุขอยู่บนความทุกข์ ของครอบครัวนั้น มีความสุขอยู่กับการทะเลาะครอบครัวก็แตกแยก พ่อไปทางแม่ไปทางลูกตีกันที่ผายวายป่วงนะมึงจะไม่ออกมาแสดงความ รักเทิดทูนบูชาคุณยายขนาดนั้นหรอก